สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบพบเจอแต่โชคดีค่ะ มีเงินทองไหลมาเทมา กิจการงานสิ่งใดที่มุ่งหวังรอคอยก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงที่สำคัญค่ะ มีความรักนะคะ ก็ขอให้แฟนของคุณนะคะ ตั้งใจรักคุณทุกอย่างลงตัว แล้วก็รักนี้หวานแหววค่ะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมเลยเราเจอกันค่ะ หมอไอจะเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนเมษายนค่ะ ว่าก่อนสงกรานต์นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในแต่ละวันจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ครั้งนี้เป็นการเปิดไพ่สดเช่นเคยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เริ่มต้นที่ชาววันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต มีโชค มีลาภสมหวังดังใจปรารถนา แต่โชคลาภนั้นนะคะ มากับเหมือนเป็นทุกขลาภ มีความเครียดเกิดขึ้น เพราะว่ามีรายจ่ายที่รออยู่แล้ว ช่วงนี้ มีสติให้มาก จะตกลง จะเจรจากับใครในเรื่องของการเงิน ก็ให้พิจารณาให้รอบคอบนะคะ มีเกณฑ์ถูกหลอก ถูกโกง เจอคนไม่จริงใจในการคบค้าสมาคมด้วย เด่นเรื่องเงินนะ ได้เงินมานะคะ ได้เงินก้อนโต ได้เงินหวังดังใจ แต่ก็ต้องจ่ายออกไปด้วยเช่นเดียวกัน ให้ทำบุญนะคะ โดยการชำระหนี้สงฆ์แก้เคล็ดเสริมดวง หรือทำทานไปก่อนนะคะ และอธิษฐานจิตว่าขอให้เงินที่ข้าพเจ้าได้โดยบริสุทธิ์นี้อยู่มือ อยู่มือประมาณนี้นะคะสำเร็จดังใจปรารถนาขอพรพระใหญ่เพิ่มสิริมงคลไหว้พระเก้าวัดทำให้คุณเฮงปังแล้วก็รวยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนคนวันอาทิตย์ค้างคำพูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย มีการบนบานศาลกล่าว มีใครที่ติดในเรื่องของการบนบานศาลกล่าว การพูดไว้แล้วกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ทำไปแก้ไปทำให้ครบด้วย สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณขอพรจะสมหวังดังใจปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะ มาในโหมดของความรักบ้างนะคะ ความรักค่อนข้างรู้สึกว่าเครียดจังสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ รักไม่ค่อยลงตัว ช่วงนี้ให้อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับเพื่อนกับฝูง ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานไปก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่คุณพบคนที่ถูกใจ ส่วนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อึดอัด เนื่องจากเงินงานรัดตัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคู่ของคุณอาจจะติดเพื่อนด้วยก็ต้องสื่อสารกันให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราชอบไม่ชอบอะไร ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันนะคะ รักนี้จะได้ยั่งยืน ส่วนการทำบุญเสริมดวง เมื่อสักครู่บอกแล้วเนาะว่าให้ไหว้พระเก้าวัดขอพรพระใหญ่ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมไหว้เจ้าที่ ไหว้แม่ย่านาง คุณจะมีโชคมีลาภสมหวังดังใจค่ะ วันจันทร์ผลบุญหนุนนำช่วงนี้คุณทำอะไรก็ปังทำอะไรก็สำเร็จค่ะจะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ เรียกได้ว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้อยากทำอะไรช่วงนี้ให้รีบทำเลยวางแผนปุ๊บทำเลยค่ะดวงเปิดแล้วนะทั้งการเงินแล้วก็การงานนะคะรอบตัวจะมีแต่คนคอย support นะคะมีความรู้สึก อยากจะพัฒนาตัวเองช่วงนี้หากเกิดอยากเปิดกิจการใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆสำเร็จดังใจปรารถนาใครที่สอบมีเกณฑ์จะสอบได้ด้วยแล้วก็สำหรับคนที่อยากย้ายงานช่วงนี้อธิษฐานขอพรพระ คุณก็มีเกณฑ์จะได้เช่นเดียวกันนะคะ รู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ดีของ ชาววันจันทร์ทำอะไรก็ปังทำอะไรก็สำเร็จขอพรพระใหญ่สำเร็จดังใจสวดมนต์ไหว้พระนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ของที่คุณอยากได้ด้วย ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณคบใครก็ตามเขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลยเขาไม่เคยเห็นค่าคุณเลยช่วงนี้เขามีเกณฑ์จะชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้นเห็นคุณขอโทษทีค่ะเห็นคุณนะเป็นคนที่มีค่าที่สุดเลยทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดู เป็นช่วงที่เราเจอคู่บุญคู่บารมีนะคะคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจมีเกณฑ์จะได้คู่ดวงคู่เปิดดวงการงานเปิดสำเร็จดังใจพิมพ์คำว่าสำเร็จดังใจปรารถนามาเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของข้อควรระวังช่วงนี้ทั้งการเงิน แล้วก็การงาน ปังจริงค่ะแต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของความ สัมพันธ์กับผู้ใหญ่กับคนในบ้าน กับคนที่มีอายุเยอะกว่าเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคำพูดเพราะว่าคนวันจันทร์มีเกณฑ์จะหงุดหงิดพูดตรงพูดแรงออกไปจะทำให้การงานและความสัมพันธ์เสียหายการสื่อสารที่ดีของคนวันจันทร์ช่วงนี้คือการรับฟังค่ะแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเหมือนดอกทานตะวันที่สง่างามแล้วก็ รู้จัก โอนอ่อน ตามพลังงานของแสงแดดนะคะเราจะกลายเป็นคนที่ดูน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมาทันทีเลยนะคะส่วนการเงินก็ยังคง คือไปได้เรื่อยๆแต่รายจ่ายเยอะต้องควบคุมอย่าสนองนิดตัวเองมากจนเกินไปนะมันจะไม่ดีสำหรับช่วงนี้ บุญเสริมดวงค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ลงตัวนะคะสวดมนต์ภาวนาสมาธิปฏิบัติธรรมบ้างเสริมดวงดีนักแลค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะต้องโชว์ฟอร์มคนเก่งหน่อยนะในช่วงนี้คนที่เกิดในวันอังคารค่ะดวงของคุณค่อนข้าง challenge สุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เหนื่อยนะคะ แต่ก็ขอให้คุณใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีค่ะ ส่งแสงนะคะออกมาโชว์พลังออกมานะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะทำทุกอย่างได้สำเร็จ ช่วงนี้อยากให้กำลังใจคนวันอังคารนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องในเรื่องของการเงินนะคะ ค่อนข้างตึงเครียด การงานค่อนข้างเหนื่อยนะคะ อยากจะพาตัวเองนะคะ ออกจากสิ่งที่เป็นอยู่นะ หมอให้กำลังใจนะคะ ขอให้คุณมีสติก้าวต่อไปนะคะ คนเก่งอย่างคุณสามารถจัดการสถานการณ์ได้ดีอยู่แล้วค่ะ สำหรับในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่าช่วงต้นพูดไปแล้วนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชาววันอังคารนะคะ ดวงค่อนข้างสวิง นะคะ เหนื่อยหน่อยทั้งเงินทั้งงาน ความรักก็เช่นเดียวกัน มีความคิดมากปวดหัวกังวลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลง หมออยากให้กำลังใจชาววันอังคารจัง ช่วงนี้ก็ฮีลใจตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มาก อย่ารักใครมากกว่าตัวเอง คุณจะได้รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ย อย่างน้อยก็ยังมีตัวคุณนะคะ ที่อยู่กับคุณเสมอเลยนะคะ ส่วนคนโสดโสดไปก่อน ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็ในความรักเนี่ย ให้ปล่อยวาง อย่าคิดมาก จะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ สำหรับวันอังคารนะคะ ช่วงนี้หมอให้เน้นการสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิ นะคะ ดูเหมือนคุณเจอ ความท้าทายครั้งใหญ่ ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ต้องกลัว ชาววันอังคารมีเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะ หมอขอให้คุณผ่านมันไปได้ด้วยดี ใช้สติ ใช้ความสามารถ ใช้ความเก่งที่คุณมี คุณทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็บุญเสริมดวงอีกข้อหนึ่งหมออยากให้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ เพราะว่าโคกระบือเนี่ยเป็นสัตว์เป็นยานพาหนะ เป็นพาหนะนะประจำพระอังคารจะช่วยเสริมดวงให้คุณมีบุญหนุนนำ ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงค่ะ สำหรับพุธกลางวันค่ะ ในเดือนนี้นะคะ พุธกลางวันเนี่ยมีเกณฑ์ได้โยกย้ายที่ทำงาน หรือเดินทางไปทำงานบ่อยครั้ง อาจจะเป็นต่างจังหวัด อาจจะเป็นต่างประเทศ ช่วงนี้รู้สึกกังวล รู้สึกขี้น้อย รู้สึกว่าเครียดได้ง่ายสำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะสำหรับการงานขอให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย มองที่ผลงานเป็นหลักก็พอ อย่าสนใจข้างทาง เพราะว่าจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกกังวลมากกว่าเดิม งานค่อนข้างเครียด หมอเน้นนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ แล้วก็ลองสมาธิดูอย่างน้อยวันละ 5-10 นาที จะได้คลายความเครียดลง พาตัวเองไปอยู่กับครอบครัว ไปอยู่กับคนที่คุณรักหรือธรรมชาติบ้าง จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คงหนักอยู่ภาระค่อนข้างยุ่งเหยิงรุงรังค่ะ ระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ การถูกฟ้องร้องคดีความหรือถูกหลอกถูกโกง หากใครทำธุรกิจสีเทาช่วงนี้นะคะ ให้เบามือหน่อยก็จะดีเหมือนกันค่ะ ความรักบ้าง ดูเหมือนความรักของคนวันพุธกลางวัน ช่วงนี้จะเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลยนะ เหมือนความรักเนี่ยเป็นยาชูกำลังใจนะคะ คุณกับคู่ใส่ใจดูแลกันดีถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อย คุณจะหนัก แต่คุณมีพลังใจที่ดี ก็ ชื่นชม ดื่มด่ำ แล้วก็ให้เกียรติคนที่คุณรักนะคะ เพราะเขาคนนี้เป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ สำหรับคนที่ยังโสด หมอแนะนำให้ช่วงนี้ใช้ชีวิตสนุกสนานอยู่กับเพื่อนไปก่อน หมั่นเติมกำลังใจให้กัน แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องเครียดมากในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพบ้าง ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับอาหารการกิน เพราะว่าคุณเครียด คุณก็ทานได้เยอะทานได้จุนะคะ รวมไปถึงท่านผู้หญิงด้วยนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ มดลูก ระบบฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ด้วย บุญเสริมดวงให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือองค์พญานาคก็ได้ จะทำให้คุณนะคะสำเร็จดังใจปรารถนา แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองค่ะ พุธกลางคืน พุธกลางคืนนะคะ ภายในปักนี้จะเป็นปักที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงาน อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของรายจ่าย ในเรื่องของการเงินนิดนึง เพราะว่าปัญหาที่เคยสะสม ปัญหาที่เคยแบกเอาไว้เนี่ย ช่วงนี้มันจะถาโถมเข้ามา จนคุณเนี่ยแทบจะตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะ วิบากกรรมบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะ วิบากกรรมบางอย่างในเรื่องของการเงิน ให้คุณ ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ จะดีที่สุดในช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะ แต่ฟีดรายจ่ายไม่พอกับรายรับนะคะ ฟีดรายจ่ายไม่พอกับรายรับ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับธุรกรรมทางด้านการเงินด้วย อาจจะมีแก๊งมิจฉาชีพ อาจจะถูกหลอกถูกโกง อาจจะโดนแฮ็กเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ หากจะเซ็นอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ ให้มีสติในการเซ็นนะ แล้วก็รวมไปถึงระวังความผิดพลาดในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ หากอยากทำบุญเสริมดวง ช่วงนี้ให้ขอพรพระแม่กวนอิม ให้ปฏิบัติธรรมบ้างนะคะ ช่วยเสริมดวงทั้งการเงิน แล้วก็การงานค่ะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้รักไม่เน้นเลย จริงๆคุณกับคู่นะคะ รักกันดี แต่ด้วยความทิฐิ ช่วงนี้คุณจะนิสัยคล้ายคลึงกัน เช่น คุณรู้สึกว่าคุณเครียดเรื่องเงินเรื่องงาน คุณไม่อยากบอกเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในตัวคุณมากเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยดี อย่า ปากหนักอ่ะเขาเรียกปากหนักใช่ไหม <laughs> อย่า มีอะไรอย่าเก็บเอางี้ก่ะมีอะไรอย่าเก็บมีอะไรให้พูดให้บอกกันตรงๆอะไรที่คุณแบกไว้อะไรที่คุณทำเพื่อเธอให้คุณบอกเธอเลยเธอจะได้เข้าใจจริงๆคู่ของคุณมีเหตุผลนะเพียงแต่แค่คุณบอกเขาเขาจะเข้าใจแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะดีแบบมากๆเลยค่ะส่วนคนที่ยังโสดโสดไปก่อนเพราะว่าเจอแต่คนเจ้าชู้ไก่แจ้มาจีบช่วงนี้ต้องเช็คเรตติ้งตัวเองให้ดีเพราะค่อนข้างเนื้อหอมมากเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของบุญเสริมดวงช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อยที่หนักนะให้บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ขอพรองค์พญานาค จะมีบางอย่างนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็รวมไปถึงหากใครรู้สึกว่าดวงตกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวค่ะให้อาบน้ำมนต์บ้างขอพรองค์พระราหูบ้างนะคะจะนำพาสิริมงคลให้แก่ชีวิตค่ะ พฤหัสบดีค่ะดวงเด่นทางด้านครูบาอาจารย์ให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณมีโชคมีลาภเงินอู้ฟู่สมหวังดังใจค่ะ ช่วงนี้อยากให้ชาววันพฤหัสบดีนะคะไหว้เจ้าที่ ที่ออฟฟิศ ด้านล่างมีปู่พระพรหมมีศาลตายายไหว้ได้เลยค่ะหรือใครก็ตามนะคะอยากไหว้เจ้าที่ที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและอีกหนึ่งองค์ค่ะที่ประทานพรดีๆในเรื่องของการเงินนะคะนั่นก็คือองค์พญานาคคุณจะมี sixth sense แรงมาก โชคมาจากความฝันคุณมีเกณฑ์จะได้รวยอู้ฟู่นะคะจับเงิน5หลัก6หลักนะคะรวยเป็นเศรษฐีในพริบตานะคะภายในเดือนนี้ค่ะ สำหรับการงานนะคะระวังความจู้จี้จุกจิกความ perfectionist ของตัวเองนะคะให้ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าเครียดกังวลเยอะนะคะสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะ smooth ลงตัวค่ะ เรื่องรักบ้างเรื่องรักช่วงนี้รักไม่เน้นเลยนะคะเน้นในเรื่องของความสำเร็จการเงินการงานให้หมั่นเติมความหวานให้แก่กันบ้างช่วงนี้ระวังเรื่องไม่เข้าใจ งอนเบื่อหน่ายเซ็งรักนี้มันจืดจางยิ่งอยู่ยิ่งชินยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกเฉยๆดังนั้นเรานะคะ พาตัวเองนะคะกับคนรักของเราเนี่ยไปทำกิจกรรมใหม่ๆบ้างพูดคุยทานข้าวเจรจากันบ้างมันจะส่งเสริมให้ความรักของเราเนี่ย smooth แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคนในเครื่องแบบมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่อายุมากกว่าทางโลกโซเชียลเพื่อแนะนำนะคะหรือญาติแนะนำให้แบบฟลุกๆบังเอิญแล้วก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะถูกใจกันด้วยนะคะในช่วงนี้ สุดท้ายค่ะฝากไว้สำหรับพฤหัสบดีค่ะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรทำให้คุณมีโชคมีลาภสำเร็จดังใจปรารถนากิจการงานสิ่งใดก็ค่อนข้างคลิกแล้วก็ลงตัวลดความเป็นตัวเองลงนะคะ active หน่อยนะคะอย่ามัวแต่ ช้าๆอยู่จะไม่ทันการประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพระวังพักผ่อนไม่เพียงพออ่อนล้าแล้วก็อ่อนเพลียค่ะ วันศุกร์ค่ะ ช่วงนี้อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้เราได้ challenge ให้เราได้ท้าทายนะคะ จัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่คนวันศุกร์นะคะ หมออยากให้มีสติ ลองลำดับขั้นตอน ลองจัดการกับเวลาให้ดี ช่วงนี้งานจะรัดตัว เวลาคุณจะค่อนข้างผ่านไปรวดเร็วนะคะ เป็นช่วงที่คุณเบื่อหน่ายเซ็งทั้งเงิน แล้วก็งานด้วย รู้สึกเศร้าๆ เหงาๆ แล้วก็เดียวดาย เพราะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรมาขอให้คุณทำให้หน่อยนะคะ ในเรื่องของการทำบุญ และหากใครเคยติดค้างสินบนท่านเจ้าที่เจ้าทาง ศาลตายาย หรือบรรพบุรุษไว้ พูดว่าจะทำบุญให้แล้วยังไม่ทำ ไปแก้ไปทำให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายหลังจากที่คุณนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถ แล้วก็ไปแก้เคล็ดสำนวนเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จดังใจแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องจัดการจัดระเบียบรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เงินยังไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องกลัว คุณมีคนคอยช่วยเหลือดูแล หมั่นสวดมนต์ภาวนาสมาธิ จะทำให้การเงินที่ติดขัดนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความรักบ้าง ช่วงนี้จะโดนถูกรักแบบตั้งใจนะคะ เป็นรักแบบช่วยเหลือดูแลใส่ใจกันนะคะ น่ารักดี ก็ค่อนข้างคลิก ค่อนข้างลงตัวนะคะ รักหวานแหวว แล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดให้โสดไปก่อน เพราะว่าไม่ว่าใครก็เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคลิกกับคุณเท่าไหร่ สำหรับในส่วนของสุขภาพ เน้นในโรคเกี่ยวกับดวงตา ตากุ้งยิง ตาอักเสบ ขนตาที่ไปต่อมามันเข้าตานะคะ รวมไปถึงความเครียด ความขี้หงุดหงิด ระวังเกี่ยวกับเลือดลมด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับไซนัสด้วยนะคะ จะดีที่สุดสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ตั้งใจฟังให้ดี ช่วงนี้คุณจะผ่านพ้นอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทุกสิ่งอย่างจะ smooth แล้วก็ลงตัวที่สุดเลย จะเป็นยังไงนั้นมาฟังกันนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นออร่าพุ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนร่วมงานคู่ค้านะคะ จะเห็นคุณเป็นคนที่สำคัญออร่าพุ่งดาวรุ่งพุ่งแรง ได้รับในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆ ได้รับโอกาสที่ดี ได้รับเกียรตินะคะ แล้วก็รวมไปถึงใครก็ตามที่รู้สึกว่าแบกภาระ ช่วงนี้จะเบาบางลงนะคะ ให้ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักตัวเองให้มาก ให้มีกำลังใจในทุกๆวัน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีของคุณค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องพิจารณา แล้วก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษละกัน เพราะว่ายังไม่ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ลองทำบัญชีรายรับรายจ่าย ลองจัดการวางแผนให้ดีนะคะ มันอาจจะหนักนะ แต่ว่าคุณจะจัดการกับมันได้ลงตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับการเงิน นะคะสำหรับในส่วนของความรัก เงินงานไม่ค่อยดี ไม่เป็นไร ความรัก ถือว่าดีความรักถือว่าดีนะคะ คุณกับคู่หวานแหววกันดีนะคะ ใครไม่ชัดเจนมีเกณฑ์จะชัดเจนในช่วงนี้ ใครอยากแต่งงาน ใครอยากมั่นหมายมีเกณฑ์จะได้สมหวังดังใจปรารถนาค่ะ ลดความเป็นตัวเองลงค่ะ ไม่จู้จี้จุกจิก ไม่แสดงภาวะความเป็นผู้นำมากจนเกินไป รักนี้จะหวานแหววแล้วก็ลงตัวค่ะ สำหรับคนโสด พบคนถูกใจแน่ในช่วงนี้นะคะ หรือในระยะเวลา 3 เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนในสเปคค่ะ สำหรับสุขภาพมีอาการขี้นอยปวดหัวไมเกรนนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมค่ะ ให้หมั่นเล่นโยคะออกกำลังกายบ้างค่ะ แล้วก็ทำบุญให้กับบ้านเด็กกำพร้านะคะ หรือผู้พิการทางสายตาจะช่วยส่งเสริมดวงในช่วงนี้ค่ะ จบลงไปแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำทำนายประจำปักษ์แรกของเดือนเมษายนค่ะ ใครที่ได้รับคำทำนายที่ดีพิมพ์คำว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จไว้นะคะ เพื่อน้อมรับพร จะเจอกับคลิปดีๆกับแม่หมออายยักษ์กัลันแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแทนค่าครูหน่อยนะคะ